สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับมื้อนี้มาฟังปู่ตานะครับ บอกเน้นๆนะครับผมไปจัดด่วนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี บ่จัดก็ถือว่าพลาดเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ ไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ชีปะขาวปู่ตาเด้อปู่เด้อมื้อนี้จวนจ่อหม้อไก่มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดมื้ออื่นเป็นมื้อโชคมื้อหมานลูกหลาน ลูกหลานได้หาข้าวปลาอาหารนิมนต์นิมนต์ปู่ให้มาเว้าให้ลูกฟังปู่หูแก้วตาไก่ปู่หูแก้วตาทิพย์นิมนต์ปู่ผายเด้อปู่เด้อ
เอ้า อะ ขายได้มั้ง พวงมาลัยเก้าสิบแปด เน็กมอนพอเน็กมอนบ้า มาฝันคิวคักคิวไง ได้กินก้อยไข่มดแดง กินแข็งๆเลยมึง ก้อยไข่มดแดงแล้วก็แกงผักหวานใช้ไข่มดแดงใช้ยอดเผาพอ มันคือเฮ็ดเป็นป่าที่เขาป่าที่เขาป่าที่ท้ายมาแฉกคักแฉกไง ไข่มดแดงมีแต่ไข่มดแดงล้วนล้วนเลย ถูกใจมากเลย อาหารวันนี้ถูกใจมากเลย วันนี้วันที่เท้าไป พรุ่งนี้ วันหวยออกอืม มือเอื้อนเป็นมือเลขออกหวยออกว่าทาง โอ้ยอีพออาหารการกิน ลูกหลานก็แต่งหายว่าได้พอว่าทาง พวงมาหลอกมาไร เออกันร่วมถวาย เก้าสิบแปดพวงถือว่าโอเคนะลูกเนาะ
จ้ะ
ถือว่าโอเคแหละ อืม ถูกต้องว่าอีนั่งราวาไปคารวะสถานที่เรียบร้อย เก้าสิบแปดแล้วลูก แล้วก็นางไป ประตูโขง อีนั่งราว่าพ่อ ประตูโขงทางแล้วพ่อถอเก้าหนึ่งเกตสิพ่อ เก้าหนึ่งเกตไม่ เกี่ยวต้องกับหนังอีกแล้วพ่อเกี่ยวต้องกับหนังอีกอีหนังหอกอีกแล้ว เกี่ยวต้องกับอีหนัง ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล เออเลขที่ออก มาถามอีกแล้วได้โตได้แม่คู่ว่าสั่ง ก็ตอบเขาไปตัวว่าได้ เก๊เก้าศูนย์ก็ว่าไปใส่ตัว เก้าศูนย์ไปพอว่าสั่ง ได้กินข้อยไข่มดแดง พอไข่มดแดงมันมีศูนย์มันก็มีศูนย์ค่ะตัวผู้ใดว่าไข่มดแดงมันว่าเป็นศูนย์แล้ว ไข่คำว่าไข่มันก็มีศูนย์เนาะ แปลกเลยอีนั่งหลักก็มาแกงไข่มดแดงให้พ่อกินมือ ก้อยไข่มดแดงให้กิน อ่ะ อยากได้โชคได้ลาภพ่อกับที่ให้แล้วลูกเด้อ ถือว่าให้ถูกต้องคลองร่ำอ่ะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอ่ะบารมีก็จะเกิดเอออีนั่งหลัก ไปข้าระวะสถานที่ องค์ พระยานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่า พร้อมองค์พระยานาค อยู่สถานที่แห่งนั้น แดนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พร้อมทั้งพระทั้งกระจาย ร่วมทางด้วยกัน พร้อมทั้งประตูโขง พร้อมทั้งหอระฆังพร้อมทั้งโบสถ์ อีนั่งหลากไปอธิษฐานติพอเอ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ้ยว่าสั่ง ช่วยดลบันดาลให้ลูกหลานชาวบ้านชาวเมือง มีอยู่มีกินแล้วพอเด้อให้หุ่งเฮี้ยงย้ำเวียง ให้ได้เฮ็ดได้ค่ะอืม พ่อถือประท่านพ่อโตได้มากกะว่าแล้วพอแล้ว เองนั่งหลาว่า เออด้วยบุญบารมีองค์ปู่ชีพะคะ โพดพายลูกหลานชาวโลก พอมีของทุกถ่ายว่ามีแต่มือนี่ล่ะ วันที่ยี่สิบแปด ว่าตรงตรงรถพอว่าค่ะ ลูกร้านย่อมเมื่อทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้พ่อโปรดประทานพ่อ องค์ปู่พระเจ้านา เพิ่มกระร่วมให้พ่อนะลูกเด้อ เออแม่นจังว่าว่าแม่น เออ ว่ามาว่าค่ะ อืม เอาเท้าตัวตรงลูกอีนั่งหลาว่าอืม เอาเท้าตัวตรงใช่ไหมอีนางรัชชา
จ้าปู่
วักเสียเอกก็ได้เท้าตัวตรง อีนั่งกองกอยก็อยากได้เท้าตัวตรง ผู้ใดก็อยากได้เท้าตัวตรง อืม เออเอาจังทีครับปะอืม บ่ต้องเว้าอ้อมค้อมพอว่าค่ะอืม ออกหามันออกหามันแล้วมันทัวค่ะว่าค่ะ หามันแล้วมันทัวค่ะเนาะ ไข่มดแดงบ่เน่าหัว ไข่มดแดงบ่เน่า เอาเก้าเจ็ดศูนย์ไปลูก หายมันแล้วมันทัวเก้าเจ็ดศูนย์หายมันแล้วมันทัว เออฉายาของไข่มดแดง เก้าเจ็ดศูนย์จำไว้แล้วลูกเด้อ มือนี่เป็นมือชุดไทย มือชุดไทยเออเอาเอาหายมันแล้วมันทัวค่ะ เก้าเจ็ดศูนย์อีนางนัทธาเขียนขึ้นมา เก้าเจ็ดศูนย์ พร้อมกับ คาติอีนางนัทธา คาติ ผ้าขี่รถมือมือมือไม่เอาพวกมาไล่ไปถวายเลยพอกราบหน้ากราบหลังเมียเราเลย รถคันนี้น้ำมันกับมือว่าท่านได้เติมน้ำมันจักเม็ด อีแม่กะว่าเติมหายลืมแล้วอีปูสิเติมหายว่าว่าค่ะ เอาเดี๋ยวพ่อเติมให้พรุ่งนี้นะ
จ้าปู่
จะเติมเท่าไหร่รู้ไหม พ่อมีพิเศษพ่อมีติ๊กนะ ค่าน้ำมันอีกนางนัชชาจำไว้นะลูกนะ เติมให้มืออื่น เติมให้มืออื่นเติมให้ร่ำให้รวยเติมให้ห้างไม่ดีใหญ่เติมให้ไปฮอด บุญฮอดกุศล ได้ถางวัดถางว่าไปฮอดวัดฮอดว่าผมได้ขั้นพอเติมน้ำมันให้
ค่ะ
ว่ามันธรรมดาเลยเติมน้ำมัน เว้าความจริงได้พอว่าค่ะเว้าความจริงเพราะว่าอะไรเว้าความเท็จ เอาจังที่ไปแรงรกหนารกหลังมันว่าหลุ แกบักข้าวมากแกบักกล้วยมาก หนักกูได้พอกินน้ำมันร้ายหลายตัวข้าง เฮ้ยจังไรพอว่าไม่เงินเลยคำอีพอพอเติมให้ ข้ามจังทันกับถือว่าอะไรทำงานให้เอาเอาเอาใจดีวันนี้ใจดี เติมน้ำมันให้เท่าไหร่รู้ไหม เจ็ดสิบเก้าบาท เติมน้ำมันให้เจ็ดสิบเก้าบาท จำได้ไหมลูกนะ
ค่ะ
เติมน้ำมันเจ็ดสิบเก้า เติมแล้วรวยเติมแล้วรวยนะลูกนะอืม เติมเจ็ดสิบเก้าถามว่าไปกลับได้บ่ No ไปกลับไม่ได้ เจ็ดสิบเก้า เติมขาเดียวเจ็ดสิบเก้าจำไว้นะเจ็ดสิบเก้า
ค่ะ
บอกคำเดียวว่าเจ็ดสิบเก้า พอเจ็ดสิบเก้านะเจ็ดหนึ่งเก้าไปพอเจ็ดเก้า แล้วแต่จะพิจารณานะ พ่อเติมให้ แค่พรุ่งนี้ เติมให้มือเดียวเจ็ดสิบเก้า เข้าใจ เติมมืออื่นก็อีนังราคาเข้าใจว่า
ค่ะ
ถือว่าพอใจดีเลย ขั้นบ่ได้กินก้อยไข่มดแดงสงสัยจะไม่ได้ วันนี้ได้กินก้อยไข่มดแดงก็สีอารมณ์ดีๆเออได้นกจักโบกโอ้ยมาถือใจแข็งมึง รอข้อเราได้ รอข้อไปเราได้มึง เออกำลังเว่าเลยเว้ย หวานสวยสวยพุ่งได้ ยกกอก กาปูพุ่งเออกำลังได้ที่เออก้อยไข่มดแดงอ้าวว่าเขาทา เออผู้เฒ่ากินง่ายได้ บ่ได้หนังหนักนะ เออแค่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 
ปู่ถวายพวงมาลัยจ้า
เออนั่นนั่นเฮ้ยว่าว่าอย่างนั้นดูแล้วกินถวายควงมาอะไรเออเอาลูกหลานได้โชคได้ราบได้โชคได้มาตามข้ามเมาข้ามจ่า เออบนบานฐานฐานกาวกะขอให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงได้ทุกผู้ทุกคนทางไม่ดีได้ก็จะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ เอาเป้าให้แล้ว ปาดคือเขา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  กินไข่มดแดงใช้แว่นตาเบิ่งไม่แต่หน่วยไงไงกันนะว่าไข่มดแดงไว้เออ ข้างแม่ไว้อีนั่งนักท่า ปกติว่าได้เติมน้ำมันให้ไผง่ายๆนะ แต่ว่าถามแล้วอีนั่งนักท่ามืออื่นจะไปเติมเนาะ
ค่ะ
เจ็ดสิบเก้าบาทนะ
ค่ะ
พ่อคือให้ไปเติมเจ็ดสิบเก้า เติมเฉพาะมืออื่นได้ เพราะทางนั้นน้ำมันมันสิขึ้นเฝ้าไปเติมแล้วมืออื่นแล้วลูกเด้อ เติมน้ำมันเจ็ดสิบเก้านะลูกนะ เติมน้ำมันเจ็ดสิบเก้าบาทอืม รู้ทั่วทุกส่วนหนาเนาะ เพราะว่า ชักไปเดี๋ยวเกินวันที่หนึ่งไปไม่ได้นะน้ำมันมันขึ้นเด้อ แต่ถามรับมืออื่นบ่ท่านขึ้นแล้วลูกเด้อเฝ้าพากันไปเติมเจ็ดสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาท พออารมณ์อร่วยให้ซื่อๆเลย ถือว่าได้กินก้อยไข่มดแดงแล้วมึง ถูกใจเนาะ ถูกใจมือนางรองข้อพอ อารมณ์ดีแล้วมึง อารมณ์ดีมากเลย อืม ลูกร้านได้ชอยกันเฮ็ดชอยกันค่ะพ่วงมาหลอกมาไร่เก่าถึงแปดพ่วง อืม อย่างสวยงามอืมถือว่ามาคารวะ องค์ปู่ เออ องค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ อืมทุกพระองค์ได้รับ รับรู้แล้วเด้อลูกเด้อ ว่าอีนั่งล่ะอืมแต่ผ้าโมเฮ็ดโมถางเออเฮ็ดจริงทำจริง ออกจากจิตออกจากใจ ด้วยบุญบารมีสัญชาตญาณ ลูกหลานเคยเฮ็ดเคยสั่งมา ขอพรว่าฉันอีร่างว่าขอพรทุกพระองค์ ช่อยลูกช่อยหลาน ผู้เพิ่นตกทุกใดหนักแล้วพอเด้อว่าฉัน เออขอพานผู้ขามือละอีร่างว่าอธิษฐาน ให้ทุกคนมีโชคมีหมาน ขอบนบานศาลกล่าวองค์ปู่ที่ผาขาวปูตา อืม คือเฮ็ดนังผู้ขาเฮ็ดมดอีร่างหลาว่าอืม ขอให้มีบารมี ได้เฮ็ดได้ทางอืม เออไม่เมื่อตั้งใจมาลูกนะอืม กับผ้าพอไปเมื่อมือเมื่อเมื่อมือ แต่ว่าบ่ให้เขากับว่าไร ขั้นว่าให้เขาเขากับว่าผ้าขี้ว่าไปชื่อของไรว่าสั่น ว่าผ้าไปวัดไปว่าได้พอ คนเป็นมนุษย์ได้พอเนื้อกายหยาบ มันต้องกินมันต้องใช้ได้พอมันต้องเติมน้ำมันว่าค่ะ พอถือว่าคือคือคือว่าเสียจักบาทมันเป็นไปว่าไรอีนางมาท่าว่าอืม บอกอีแม่แหละอีแม่กับว่าเติมให้ว่านี่คือขอปูอ่ะ พอกับมีเก็บชิปเก่าเท่านั้นหรอกนะ เก็บชิปเก่าถือว่าพ่ออยู่นะ ชอบหาอยู่ไหนเนาะเดี๋ยวหาเบิ่งเงินเก็บชิปเก่าอืม มาครึ่งหนักแต่เบิ่งกันนะอืม เก็บชิปเก่าเอาจังทีอีนางมาท่านับเอาเก็บชิปเก่าบาทเด้อ
จ้าปู่
อันนี้เงินพอได้
จ้า
เงินค่ายพอนับเอาเก็บชิปเก่าแล้วลูกเด้อให้มันพอดีเอานับเอา
จ้า
เก็บเก้าหูจักว่าเก็บเก้าอ่ะอืม นับให้มันพอดีเก็บเก้า ให้เป็นชีวิตมงคลเก็บชิปเก้าบาทเอาใช้กระเป๋าไว้แล้วลูกเด้อ
จ้า
เออให้มันตอนหนอดโป้งหนอดโป้งใบโป้งดอกโป้งผลออกมา เก็บสิบเก้าบาทอืมพอเอาเก็บสิบเก้าไปพอเออเก็บสิบเก้ามาละอืม ไรเอา นับเอาชอบขี่ข้างนับเอาอืม นับเอาแล้วก็ใช้กระเป๋าไว้เลย
จ้า
อืม ถึงได้ต่อโชคต่อราบต่อเงินต่อทองมา เจ็ดสิบเก้าแค่นั้นเองนะลูกนะอืม พองวดก่อนคือว่าเก้าสิบเจ็ดเอากับงวดก่อนไปมีกับงวดนี่เจ็ดสิบเก้าจะเป็นหนัง งวดเก้ากับเก้าสิบเจ็ดงวดนี่กับเจ็ดสิบเก้า ไม่ปัญหาหนังว่าพ่อให้ ปู่ตาให้ขยัน ไม่ปัญหาไหม ถ้าไม่มีไม่ต้องส่งเสียงนะ เนาะเข้าใจ แล้วก็ ขาไข่มดแดงอีนั่งหลา เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์แม่นดูสิพอใครแม่นไข่มดแดงขาได้ไข่มดแดงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปุ่นเออเราได้เฮียหมดเราอีพอเจ็ดสิบ ไข่มดแดงขาดา เจ็ดศูนย์ เอาไว้เก้าไว้ข้างหน้า เอาไว้เก้าไว้ข้างหน้าเอาไว้เจ็ดไว้กลาง เอาเลขศูนย์ไว้ท้าย ก็เลยเป็นเก้ากับเจ็ดกับศูนย์เนาะอืมแต่ราคาหลังวันอีนั่งราคาเจ็ดสิบเก้าบาท ต่อทุ่งได้ไหม เอาใช้กระเป๋าไว้ถ้าต่อทุ่งแล้วลูกเด้อ
จ้าปู่
บ่มากไม่บ่หลายบาท บ้านไหนอืมพอมืออื้มหายอีกว่าบ่ให้แค่นี้จบ ไม่ต้องถามรำริรำไร เอาแค่นี้จบ พิจารณาเบิ่งเอาเด้อ มืออื้มหายอีนั่งล่ะเออมากราบข้าวระบะแตงผลหมากรากไม้คือแค่นั้นล่ะ ไม่มีอะไรมากมายไม่บอกอีกนะ ได้แค่นี้นะ ตกข่าวไหม
จ้า
ตกข่าวไม่ต้องถามพ่ออีก ได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ เออเอาไปเลยเก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์ ค่าน้ำมันเจ็ดเก้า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  แค่นั้น ว่ามากมาก พวกมาไรพอก็เอาไปห้อย ไปนั่งอีนั่งล่ะเออไปตรวจตา ไปตรวจว่าประตูโขงมันใกล้จะถึงหรือยังยังเลยยังไม่ใกล้จะถึง ถามว่างวดนี้เสร็จไหมพ่อเสร็จ ถามว่างวดนี้เสร็จแข่งไหมว่าพ่อไปตรวจตามา พวกมาไรอีนั่งล่ะแต่ว่าเก้าถึงแปดไปหอยแล้วได้พอ เออแบ่งไปหอยคือน้ำหอยคุณน้ำเออ ก็ตามพ่อวางนั่นแหละ อืมตามนั่นแหละ ได้แค่นี้อืม ก็ใครว่าแต่อีนั่งราชาทำได้เหมือน พ่อว่าเคยเห็นดักเทียบานนี่คือเป็นตาแช่แค่ว่าค่ะ ก็ไข่มดแดงแกงไข่ผักหวาน บ้า เธอก็หอมคักแค่ว่าค่ะ เคี้ยวข่าวเจ้าเจ้าแล้วได้พออย่างนี้ว่าจ้ะ พอกินมาเหมือนแบบจงไว้ใหายตู้ไข่มดแดงหูจักว่า
ค่ะ
ไข่มดแดงหลายกว่าเรากะเรือไปนั่งที่กินวะ กินมาเหมือนแบบไปมอเพิ่ง ไข่มดแดงฉายาไข่มดแดงเก้าเกตถุง เติมน้ำมันเกตเก้า แล้วลูกเริ่มนั่นน่ะที่จะเราหน้าบ่มากเรื่องบ่หลายอย่าง เอาแค่นี้เริ่ม
ค่ะปู่
โอเคเนาะ
โอเคจ้ะ
ใครสงสัยไปฝันเอา ใครไม่สงสัยจัดไปเติมน้ำมันเก็บสิบเก้าบาท เติมแล้วรวยเติมแล้วรวยแล้วลูกเริ่มครับเพิ่งจะรับหน้าเบิ่งลูกอ่ะ ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากกิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเริ่ม ร่ำร่ำรวยรวยถูกหวยทุกคน พรุ่งนี้ให้ถูกหวยทุกคนนะ อย่าลืมเด็ดขาดนะ อย่าลืมเด็ดขาดแล้วลูกนะก้อยไข่มดแดง เก้าเจ็ดศูนย์นะลูกนะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ อย่าลืมนะครับเน้นๆสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ